ศึก Bad Blood ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกอีกคู่หนึ่งนะ ขอพูดถึงหน่อยนั่นก็คือการเจอกันระหว่างเดอะปั่น Drew McIntyre ครับ กับเดอะเปราะ ซี เอ็ม พังโอ้โห คู่นี้เขาก็มีเรื่องราวบาดหมางกันมาเป็น story ยาวๆไปเลยนะ โอ้โห แต่คู่นี้นะครับเขาจัดมาเป็นคู่แรกเนี่ยอันนี้น้าติงดูได้จากการไลฟ์ภาคสดของเจ้าปอนะครับ มวยปล้ำกับปอในเพจ six one nine by น้าติงเนี่ยใครยังไม่ได้เข้าไปดูรีบไปดูนะครับ ข้างเนี้ยนะครับ ใน six one nine by น้าติงเนี่ยก็ได้เขียนไว้แปลออกมาโดยเจ้าปอเนี่ยแหละ ว่าทีแรกเนี่ยดูไปเนี่ยนะครับ Drew McIntyre มีแผลแตกพอแผลแตกเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าเฮ้ยเป็นแผลแบบมวยปล้ำอ่ะวิธีการแตกก็คือใส่เลือดปลอม หรือไม่ก็เอามีดผ่าตัดของหมอเนี่ยกรีดเล็กๆเพื่อให้เลือดมันไหลนะ ดูน่ากลัว แต่อันนี้แตกจริงครับ แตกจริงคือเย็บไป สิบหก เข็มครับ กลางกะโหลกเลยนะสู้กันกับทางด้านของ ซี เอ็ม พังแพ้ด้วยนะครับ แต่ไอ้ที่ว่าเนี่ยต้องยกย่อง Drew McIntyre ครับ นี่คือเดอะปัน แต่จริงๆเขาคือเดอะแบกของจริงครับ Drew McIntyre รักสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี รักในอาชีพ ยอมทุกอย่างครับ ก่อนปล้ำเนี่ย ใครๆก็ทายว่าเขาสู้ ซี เอ็ม พังไม่ได้แน่ๆ ด้วยเหตุผลนะติงก็ทายอย่างนั้น ด้วยเหตุผลอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า story ของ ซี เอ็ม พังมันจะได้ยาวต่อไป ถ้า ซี เอ็ม พังมันแพ้ Drew McIntyre ซะ story จบเลยฮะ มันไปไหนไม่ได้ครับ ไอเดอะเปราะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอใช้พื้นที่นี้ชมเชย Drew McIntyre ครับ คุณคือผู้ที่แบกสมาคม โดยแท้จริงคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เขาสามารถที่จะเป็นตัวแสบก็ได้ถ้าสมาคมสั่ง เขาสามารถที่จะเจ็บตัวได้ถ้าสมาคมสั่ง เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้สมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อยู่รอด และให้แฟนๆมวยปล้ำประทับใจ บอกตามตรงว่าประทับใจครับ เดอะแบก Drew McIntyre